ทดสอบเครื่องให้ลูกค้าดูอีกสักรอบก่อนจัดส่งนะครับ เผื่อลูกค้าจะมีรายละเอียดต้องการให้ปรับเพิ่มแก้ไขตรงไหนเพิ่มเติมครับ ไฟปลั๊กเสียบแล้วนะครับ น้ำในอ่างใส่แล้วนะครับ กล้องจะสั่นหน่อยนะครับตรงนี้อยู่คนเดียว นี่ครับหลังปรับตั้งระยะของแปลงมาแล้ว ส่วนด้านในนะครับ ตรงนี้เป็นวาล์วปล่อยน้ำทิ้งนะครับ เดี๋ยวตัวแปลงนี้ขยับออกมาด้านนอกได้อีกนะครับ ก็เป็นอันว่าส่งงานนะครับตัวนี้เดี๋ยวรอลูกค้า confirm แล้วก็เคลียร์ เงินส่วนที่เหลือมาครับส่วนตัวนั้นก็เรียบร้อยแล้วครับรอลูกค้าเคลียร์ส่วนที่เหลือ ก็คือผมจะลองให้ดูก่อนแบบนี้ทุกตัวนะครับก็คือลูกค้าพอใจถึงจะจัดส่งครับเหมือนตัวนี้ครับ ลูกค้ายืนอ่าพอใจแล้วครับผมก็ ยกขึ้นรถครับ